สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่แป้งชมพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาพี่แป้งชมลงคลิปเยอะๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนให้กับน้องๆนั่นเองค่ะ และคลิปนี้นะคะจะพาน้องๆนะคะไปรับ 2 เหรียญตา 2 map นะคะจากอีเวนต์ The Hunt นั่นเองค่ะ ไปดูกันว่ามี map อะไรบ้าง และ map แรกที่แป้งชมจะพาน้องๆไปเล่นนั่นก็คือ map Drive World นั่นเองค่ะกด play เข้ามาได้เลยนะจากนั้นให้น้องปิดหน้าต่างนี้ไปนะคะ แล้วกดปุ่มสีฟ้าด้านล่างค่ะ เราจะออกจากอู่ตรงนี้นะคะ เพื่อไปทำภารกิจกันนั่นเอง และเมื่อน้องๆออกมาจากตรงนี้แล้วให้น้องกด The Hunt ด้านซ้ายมือนะคะ ตามพี่แป้งชมมาได้เลย และน้องจะต้องทำการเล่นทั้งหมด4 obby นะคะ การที่น้องจะเล่น obby ไหนให้น้องกดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ และน้องเนี่ยจะต้องเล่น obby นะคะด้วยการขับรถให้ผ่านนั่นเองซึ่งแป้งชมนะคะจะเล่น obby อันนี้อันแรกนะคะ จากนั้นก็เข้ามาทำการเล่น obby ด้วยการที่เราต้องขี่รถนะคะ เพื่อไปถึงจุดเส้นชัยนะคะเพราะน้องเล่นเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นเป็นสีแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ไป obby ที่2นี่เลยและน้องไม่ต้องห่วงนะคะ มันไม่ยากค่ะ แต่น้องๆมือถือคนไหนไม่ไหวนะอาจจะมีความ lag นิดนึงนะคะแล้วน้องก็ทำการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะครบนะคะสี obby แล้วขึ้นเป็นสีแบบนี้แบบพี่แป้งชมแล้วน้องก็จะได้เหรียญโทเค็นสีฟ้าจาก map นี้แล้วนั่นเอง และ map ที่2นะคะน้องๆจะเป็น map Car 2นะคะที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยขอให้แป้งชมทำนะคะ และวันนี้มาทำให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า quest เนี่ยต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้ ซึ่ง quest นะคะน้องๆจะมีทั้งหมด6 quest นะคะ ซึ่งเป็น6 quest ที่ทำง่ายมากๆใช้เวลาไม่นานและทำง่ายด้วยนะคะปิดหน้าต่างตรงนี้ทิ้งไปค่ะเดี๋ยวทำตามวิธีของพี่แป้งชมได้เลย ให้น้องๆนะคะ เดินมาที่วงกลมตรงนี้นะคะ ที่เป็นสนามรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นให้น้องทำการกดจอยได้เลยค่ะ เราจะเข้าเกมไปเขาจะมีรถให้น้องเลือกนะคะ มันจะมีรถฟรีอยู่น้องๆก็เลือกเอาว่าจะเอารถฟรีอันไหนจากนั้นเมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยต้องทำการนะคะ bump รถนะคะ หรือไปชนกับรถคนอื่นนะคะ ซึ่งน้องๆห้ามตายนะคะน้องๆค่ะน้องๆตายต้องเริ่มเกมใหม่นะคะถ้าน้องๆชนแบบนี้ไปนะคะทำให้ตัวเองมีเครดิตถึง 35 เครดิตนะคะ อยู่ให้จบถึงท้ายเกมนะคะน้องๆแล้วก็จะผ่าน quest นี้ค่ะ และ quest ที่2เนี่ยมันจะพ่วงกันกับ quest ที่3นะคะบอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวทำตามพี่แป้งชมได้เลยปิดหน้าต่าง quest นี้ทิ้งไปได้เลยนะกดปุ่มสีเขียวด้านบนตรงกลางนะคะน้องๆจากนั้นเขาจะให้เรานะคะ มาที่ร้านโชว์รูมรถนั่นเองค่ะ ให้น้องๆนะคะ กดดูรถนะคะคันไหนก็ได้ที่มีตัว C นะคะ ซึ่งเราจะต้องมีเงินพอที่จะซื้อรถด้วยนะคะน้องๆเห็นรถคันไหนที่มีตัว C น้องๆเงินพอน้องๆซื้อได้เลยนะคะกดปุ่มสีฟ้าด้านขวามือคือการซื้อนะคะน้องๆจากนั้นเราจะทำการแต่งรถใน quest ที่ 3 ค่ะ ให้น้องดูด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นให้น้องกดคำว่า add on นะคะ ที่อยู่อันที่ 2 ของด้านซ้ายมือ แล้วให้น้องเลือกอันที่ 2 ที่มีล้อรถแบบนี้ กดที่รูปนี้นะคะน้องๆจากนั้นดูด้านบนนะ ให้น้องๆกดคำว่า 540 นะที่เป็นเหรียญในเกมนะคะ จากนั้นเนี่ย quest ที่ 3 ของเราก็เสร็จแล้ว คือการที่เราต้องแต่งรถนะคะในคลาส C ของเราที่เราซื้อมา ต่อไปจะเป็น quest ที่ 4 5 6 นะคะน้องๆบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ ให้น้องขับตรงมานะที่เลข 2 แบบนี้นะคะน้องๆทำการขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะชิดซ้ายไว้ แล้วน้องๆนะคะจะเห็นคำว่า water side ตรงนี้นะคะ ให้น้องเนี่ยเลี้ยวลงไปในอุโมงค์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะเรานะคะจะต้องขับรถลงน้ำแล้วก็เด้งแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 3 รอบค่ะ พอกระเด้งปั๊บน้องๆกดปุ่มสีเขียวด้านบนนะคะเหมือนเรารีตัวนะคะน้องๆเราตายจากนั้นน้องๆเนี่ยทำการนะคะขี่รถเข้ามาในอุโมงค์แบบนี้ใหม่แล้วก็เล่นอีก2รอบเป็นทั้งหมด3รอบแบบนี้นะคะน้องๆเราก็จะผ่าน quest ที่4แล้วเรียบร้อยค่ะต่อไปเป็น quest ที่5นะคะน้องๆบอกเลยว่าทำง่ายไม่แพ้กันค่ะให้น้องๆนะคะขับรถตรงไปนะคะออกจากสถานที่ตรงนี้ไปได้เลยแล้วน้องๆสังเกตนะคะว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีตัวหนังสืออยู่นั่นก็คือสถานที่ที่เราจะต้องไปตรงนั้นนะคะคือการที่เราเนี่ยจะต้องขับรถขึ้นเขานะคะบอกเลยว่าแม่งโคตรไกลนะน้องๆอาจจะขับนานนิดนึงนะคะแต่ขับขึ้นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะซึ่งมันจะมีนะคะอักษรบอกอยู่แล้วนะคะให้น้องเนี่ยขับมาถึงตรงนี้แล้วเข้าไปในวงกลมสีเขียวแปลว่าน้องผ่าน quest ที่5แล้วเรียบร้อยต่อไปเป็น quest ที่6 quest สุดท้ายนะคะขับออกจากวงกลมแล้วลงสะพานแบบนี้บังคับรถดีๆนะคะน้องๆอย่าหลุดโค้งนะคะจากนั้นเนี่ยให้มาทางซ้ายแล้วก็ทำการนี่เลยเหินอากาศแบบนี้นะคะน้องๆต้องเหินให้ได้นะคะหากน้องๆเหินไม่ได้น้องๆต้องขึ้นเขาแล้วไปเหินใหม่นะคะพอเหินเสร็จปั๊บน้องๆก็จะได้เหรียญโทเค็นจาก map นี้เลย และวันนี้นะคะตอน 11 โมงนะคะพี่แป้งชมจะสอนน้องๆรับโทเค็นอีก2 map นะคะบอกเลยว่าใครที่ยังทำไม่ทันต้องรีบแล้วนะคะหากคลิปไม่แจ้งเตือนเข้ามาดูเองนะคะตอน 11 โมงพี่แป้งชมจะตั้งเวลาคลิปนี้ไว้ให้รับรองว่าไม่ late แน่นอน